ดีด่ะปลอมตัวเป็น เอ็น พี ดี อ่ะ เฮ้ยปลอมตัวเป็นเป็นตัว เอ็น พี ซี เอาล่ะ ก็ได้มาแล้ว บอกเลยว่าเราปลอมตัวเนียนกันนะ ไม่มีใครจับได้หรอก ถ้ามันหัน ถ้ามันจะยิงฉัน บอกเลยว่า ว้าย ไอ้ตำรวจมาแล้วทุกคน ตำรวจมาแล้ว
ไม่ ไม่ครับน้อง ไม่เป็นหุ่นยนต์ตำรวจ ไม่เป็นตำรวจ
เอาเพื่อนยิงฉัน เอาล่ะทุกคนเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันนะครับ แล้วเราก็ไม่สำเร็จ เดี๋ยวเจอกันคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิป เดี๋ยวเจอกัน นะแต่เรายังไม่ออกเพราะว่าเรา เนี่ยยังเล่นอยู่นะทุกคน จะไปเปลี่ยนเกมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊ายบาย